สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้คือคลิปประวัติศาสตร์ในเกม FIFA 23 ของผมนะตอนนี้เลยนะ ผมเปิดได้ประธานเป้เข้ามาอยู่ในทีมแล้วอะจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เฮ้ย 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 What? Yes sir! Come on! 78 บวกอัปเกรดเอ็มบัปเป้ สู้ Yes sir กองหน้าที่เก่งที่สุดในเกม มาอยู่ในทีมของผมแล้ว เฮ้ย เอ็มบัปเป้จากแพ็ค 78 บวกครับทุกคนดูดิมันมีอยู่ตัวเดียวเลย นี่ครับคือแพ็คที่ดีที่สุด เอ็มบัปเป้ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 1.4M นะครับ Oh my god Yes sir ผมได้เอ็มบัปเป้มาตั้งแต่เดือนตุลาคิดดูดิ จริงๆอ่ะผมเปิดไปหลายรอบแล้วนะครับไอ้78 บวกป้าเนี่ย ผมทำไปเยอะแล้วส่วนใหญ่มันจะออกเลย78 มันออกเอ็มบัปเป้เฉยเลย โอเคครับมาดู stat ของท่านประธานเป้ครับ ท่าน CEO ประธานาธิบดีพลตำรวจเอกโทตีจักรวา ชื่อคงยาวมากๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นศาสตราจารย์ ท่านนายพลสิบเอกคือทุกชื่ออยู่ในตัวเขาหมดนะครับ แล้วก็ต่อด้วยประธานเป้นั่นเองนะ <laughs> ชื่อยาวสุดๆไปเลยคนนี้อ่ะเฮ้ยทำอะไรไม่ถูกอ่ะโอเคครับเพื่อนๆ 6 ฟุตนะครับ high low ขาขวา skill move 5 ดาว weak foot 4 ดาว เล่นได้ 3 ตำแหน่งนะครับ กองหน้าหน้าต่ำแล้วก็ปีกซ้ายนะครับ ปารีสเซงต์แชร์แมงกับลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ ผมคิดว่าผมน่าจะใช้เขาได้จนถึงช่วงเทศกาลหลัง Team of the Year ได้แน่นอน 100%นะครับ คิดว่ายังเก่งอยู่ถึงช่วงนั้นเลยนะ pace อยู่ที่ 97 นะครับ ทั้ง 2 ค่าเลยนะครับ เกือบเต็มนะ shooting 89 Attack Positioning 92 Finishing 93 Shot Power 88 Long Shot 82 Volley 83 คือแม่งดีมาก ดีทุกอย่างเลย แล้วก็ passing อยู่ที่ 80 ช่างมันนะ ไม่ต้องสนใจแล้วยิงอย่างเดียว ค่า dribbling 92 นะครับ AGI 93 Balance 81 Reaction 93 Ball Control 91 Dribbling 93 แล้วก็ Composure 88 นะครับ ค่า Heading อยู่ที่ 72 Physical 76 นะครับ Jumping 77 Stamina 87 แล้วก็ Strength 76 นะครับ Trait มี Solid Player มี Flair มี Speed Dribbler Outside Foot Shoot ก็คือยิงข้างเท้าที่ดี แล้วก็เลี้ยงบอลติดเท้านะครับ แล้วการ์ดใบนี้คือการ์ด Gold rare ที่แพงที่สุดในเกมนะครับ ดีใจเหมือนเปิดได้ตำนานเหมือนได้ฮีโร่เลยนะครับ <laughs> รีบเล่นนะครับ ก่อนที่เขาจะไล่พี่ออก <laughs> Yes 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 นี่คือหน้าตาทีมของผมตอนนี้นะครับ ก่อนที่จะมีท่านประธานเป้มานะฮะ ก็เขาให้เกียรติมาที่ทีมของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ผมคิดว่ามันน่าจะลงตัวกับทีมผมเลยอ่ะแบบค่า chem เต็มแน่นอนนะฮะ ลงมา 3 จุดพอดีเป๊ะ เพราะว่ามีทีมชาติฝรั่งเศสอยู่ ฝรั่งเศสครบ 3 ตัวแล้วก็ปารีสอีกนะครับ ก็คือได้จากค่า chem จากหูคือล้นๆเลยอ่ะ คือค่า chem แม่งล้นมาก คือลงตัวสุดๆเลยนะครับสำหรับท่านประธานนะ คิดว่าค่า chem ที่เหมาะกับท่านประธานน่าจะเป็น marksman เหรอ คนอื่นเขาน่าใส่ marksman กันไหมใส่ marksman ไปก็จะเพิ่มค่า shot ค่า dribbling ขึ้นมา อีกวู้ น่าใช่นะ ผมน่าจะพอมีอยู่มั้ง หรือเปล่านะ <laughs> อะไรจะเป็นใจขนาดนั้น ผมก็มีอยู่ marksman โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวหลังจากนี้เรามาดูไฮไลท์ประตูของท่านประธานเป้กันครับ ว่าจะแจ่มขนาดไหนไปดูกันเลย วู้ฮู้ Yes sir ซู Easy สบายมาก คุณบิ๊กเป้อยู่ข้างหน้ามันก็ชิวๆปะวะ แบบกรึบเดียวคือหลุดเลยนะครับ แบบ automatic อะไม่มีแบบจะเหมือนรัดฟอร์ดอะ รัดฟอร์ดมันเป็นเด็กน้อยไปเลยอะ เนี่ยดูดิ ดูดิ วู้
A double in his debut! Off to a flying start for the club.
ไม่ยอมให้ทีมแพ้หรอกแบกรัดฟอร์ดขึ้นหลัง
Well, as you can see from the replay, it's the perfect through ball from Rashford, and Mbappe just hits it with such confidence. He strikes it so...
ดูดิ auto วู้
A masterful performance. The defender...
โอ้โห โอ้ โห โคตรเร็ว
They've got forward with pace and with
แม่งแบบปรึ๊บไปเลยอ่ะแบบเหมือนมัน warp ได้อ่ะ ผมเคยเล่นเอ็มบัปเป้ใน FIFA 22นะแต่ตอนนั้นที่ผมได้ผมไม่ได้ได้เร็วขนาดนี้นะครับผมไปได้ช่วงเดือนแบบมีนานู่นเลยอ่ะก่อนผมจะแพ็คได้นะแต่นี่ผมได้มาตั้งแต่เดือนตุลา <laughs> นี่มันเพิ่งเดือนแรกเองอ่ะ มันเล่นได้ถึงหลังเดือนช่วงวาเลนไทน์ผมยังเล่นได้อยู่เลยนะสำหรับเอ็มบัปเป้อะ แต่ว่าภาคที่แล้วเอ็มบัปเป้อาจจะโกงกว่าภาคนี้นะเพราะภาคนี้พวกตัวเร็วๆก็ไอ้นี่ไปบ้างแต่ราคาแม่งก็ยังแรงอยู่ดีนะฮะสำหรับตอนนี้ ดูดิ ออโต้ วู้ฮู้ ไม่ไหวแล้ว โชคดีเพื่อน ในลีกเราไปเถอะเราจะไปข้างบน เราจะขึ้นแรงๆข้างบนโอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะมันเป็นไฮไลท์จาก stream ที่ผมได้ stream ไว้เมื่อคืนนะครับแล้วผมก็ดันเปิดได้ประธานเป้มาก็เลยเอาไฮไลท์ประตูแล้วก็เอาจังหวะ reaction ที่เปิดได้มาให้เพื่อนๆดูกันนะครับยังไงผมก็ขอให้เพื่อนๆเปิดได้การ์ดตัวแจ่มๆเลยนะครับที่เพื่อนๆอยากได้ไม่ว่าจะเป็นการ์ดตำนานการ์ดฮีโร่การ์ด rule breaker อะไรก็แล้วแต่ที่อยากได้นะครับตอนนี้ผมมา stream ใน YouTube ทุกวันแล้วนะครับเพื่อนๆเวลาประมาณค่ำๆนะเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ